ภาพชัดไหมคะ ภาพชัดเสียงชัดอยู่นะคะ
ดูอย่างเดียว
ครับมวยคู่นี้ก็ชกกันห้ายกชกสองนาทีพักสองนาทีเพราะเป็นมวยใหม่ฝ่ายแดงโฟกัส ส.สุวรรณบันเทิงน้ำเงินเพชรอิสรา ส.สะพานสูง และคู่สุดท้ายคู่ต่อไปจีโน่น้อย ทอธวัชวินกับสแตมป์ทอง ศิษย์เบญจพล
มวยเมื่อกี้มันโดนหลอกไง มวยเสร็จแล้วไอ้ต้นก็เลยบอกว่าทำไมทำไมเวลาค่ายตัวเองโดนมั่งทำไมรับไม่ได้ มีมาหลอกมวยเราอะพี่ดาวไม่เคยต่อยเลย
เออเตะขวาไป เออ เออ
มวยวันนี้ดุกันเหลือเกิน
เตะขวาไปเว้ยใกล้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 เตะไปเตะขวา เออ ใกล้ใกล้
ไม่ใช่งานง่ายด้วยกันทั้งคู่
เตะขวา เตะขวาบีมเตะขวา ใกล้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 ๆเตะขวาไป เออ เออเฮ้ยเบนเบนเตะขวา เออได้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 เบนเดิน
หมดยกที่หนึ่งโอ้นี้สนุกแล้วใจอีกคู่นะครับ ฝ่ายแดงโฟกัส ส.สุวรรณบันเทิง
เฮ้ย
น้ำเงินเพชรอิสรา สอ
ขอน้ำหน่อยนึงขอน้ำหน่อยนึงกินน้ำเยอะทั้งหมด
ไม่ต้องรีบนะยกที่สอง
เดินเข้าไปเตะเตะขวาเลยเบนเตะมากเตะขวาเตะขวา
ไปเอกไปเอก
เดินเข้าไปเดินเข้าไป
ไปเลยเดินดิใกล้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 ๆเตะไป
ให้ดูคู่เป็นของดีอีกคู่นะครับใกล้ๆสุดท้ายรายการ
เตะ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 ไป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 เออเตะเออไปไปเออเตะเตะเออเตะเดิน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 เออไปเตะเออเตะเอ้ยไปเออเอ้ยเตะเตะไอ้เบมเตะเออเดินเดินเบมไปหมดแล้วเฮ้ยก็หมดแล้วให้ไปดิเออเตะ
คุณเบมชนะแล้วนะคะ หลานโก้หลานโก้
ครับไม่เป็นไรครับ หมดแรง
หลานชายเราครับหลานชายเรา
และคู่ต่อไปเป็นคู่ปิดท้ายรายการครับจีโน่น้อย พอตะวันตะวีกับตะแจมทอง